สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกับโลกตัวหนังสือกันอีกแล้วนะคะ
อะอะอะช่วยกดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนัดและไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
บทที่ 176 เปลี่ยนหนทาง ในขณะเดียวกัน ในเมืองหลวงแม้จะเป็นเวลาค่ำ แต่บนท้องถนนกลับคึกคักและคลาคล่ำไปด้วยผู้คน ราวกับเป็นตอนกลางวันอย่างไรอย่างนั้น การใช้ชีวิตยามค่ำคืนในเมืองหลวงที่หรูหราและรุ่งเรือง ทำให้รู้สึกละลานตาไปหมด อาจารย์ อาจารย์ ท่านดูอันนั้นสิ ชายหนุ่มรูปร่างผอมในชุดเสื้อคลุมผ้าฝ้ายมอซอ พร้อมทั้งหมวกใบเก่าชี้นิ้วไปยังโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งที่อยู่ข้างทาง โรงเตี๊ยมนั้นมีภูเขาจำลองและธารน้ำจัดแต่งไว้ใจกลางโถงใหญ่ ทั้งยังมีน้ำตกไหลลงมาจากชั้นสอง ส่งเสียงดังซู่ๆออกมา แต่ไหนแต่ไรมา ชายหนุ่มไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าในโรงเตี๊ยมจะสามารถจัดแต่งแบบนี้ได้ เขาถึงกับอ้าปากค้างตาเบิกโต ชายวัยกลางคนรูปร่างผอมแห้งในชุดเสื้อคลุมมอซอและหมวกเก่าๆเหมือนกันยืนอยู่ข้างๆ พอเห็นการตกแต่งของโรงเตี๊ยมนี้ก็มีสีหน้าประหลาดใจ ไปไปเจ้ายาจก ยืนดูอะไรกัน เสี่ยวเอ้อที่หน้าประตูโบกมืออย่างอารมณ์ไม่ดี เอ่ยปากขับไล่ชายสองคนที่ดูเหมือนคนบ้านนอกยากจน พวกเราไม่ใช่ยาจก ชายหนุ่มรูปร่างผอมใบหน้าแดงก่ำ เขาทั้งอายทั้งโมโห ประกาศตัวเสียงดังลั่น พวกเราเป็นหมอ ทุย เสี่ยวเอ้อได้ยินก็ถมน้ำลายใส่อย่างไม่อยากเชื่อ ชายหนุ่มรูปร่างผอมยังจะโต้เถียงต่อ แต่ชายวัยกลางคนที่มาด้วยกันรีบดึงเขาเอาไว้ อย่าหาเรื่อง รีบไปกันเถอะ ชายวัยกลางคนกล่าวพลางกระชับเสื้อคลุมให้แนบกับตัวมากขึ้น แล้วดึงหมวกลงมาปกปิดใบหน้าเอาไว้ ก่อนจะก้มหน้าเดินนำไปก่อน ถึงจะเดินห่างออกไปหลายก้าว แต่ก็ยังได้ยินเสี่ยวเอ้อของโรงเตี๊ยมแห่งนั้นหัวเราะเยาะ พลางตะโกนด่าว่ายาจกตามหลัง สุดท้ายเขาก็ทนไม่ไหว หยุดฝีเท้าลงแล้วหันหน้าไปมอง ยาจกหรือ สักวันข้าจะเหมาโรงเตี๊ยมของพวกเจ้า ให้พวกเจ้าคุกเข่าอยู่บนพื้น แล้วเรียกตัวเองว่าเป็นยาจกให้หมด อาจารย์ ชายหนุ่มรูปร่างผอมที่กลายเป็นเดินนำหน้า หันกลับมาเรียกอย่างงุนงงเมื่อเห็นอีกฝ่ายหยุดเดิน คนที่ถูกเรียกว่าอาจารย์จึงเก็บสายตากลับคืนมา จากนั้นทั้งสองก็เดินก้มหน้าไปตามถนนใหญ่เรื่อยๆ หลังไถ่ถามจุดหมายที่ต้องการไปกับคนเดินถนน 2-3 ครั้ง ก็มาถึงหน้าประตูใหญ่แห่งหนึ่ง
เจ้าแน่ใจนะ ว่าผู้อาวุโสท่านนี้พูดว่าจะรับพวกเราเอาไว้
คนเป็นอาจารย์หยุดฝีเท้าลงอีกครั้ง แล้วหันไปถามลูกศิษย์
ขอรับอาจารย์ ตอนแรกผู้อาวุโสท่านนั้นพูดอย่างนี้จริงๆ แล้วยังให้ป้ายชื่อไว้ด้วย
ชายหนุ่มรูปร่างผอมยืนยัน จากนั้นก็หยิบป้ายชื่อที่ว่าออกมาจากแขนเสื้อ แล้วอาศัยแสงไฟสลัวหน้าประตูอ่านข้อความบนนั้น ใต้เท้าต่งหลิน สำนักหมอหลวงต้าเซี่ย
ดี ถ้างั้นก็ไม่มีอะไรน่ากลัวอีกแล้ว พวกเราถูกคนทำร้ายถึงเพียงนี้แล้ว หากจะถูกทำร้ายอีกสักครั้งก็แค่ชีวิตเดียว
ชายวัยกลางคนพึมพำ กัดฟันแน่นพลางยกเท้าก้าวไปยืนหน้าประตู เสียงตบประตูดังทำให้แสงไฟในบ้านหลังนี้สว่างขึ้นมา บ่าวรับใช้ออกไปหน้าประตูแล้วนำทางคนทั้งสองมาจนถึงหน้าห้องห้องหนึ่ง ไฟในตะเกียงถูกบ่าวรับใช้จุดขึ้นมาทีละดวงทำให้ภายในห้องสว่างไสว ส่องให้เห็นแขกผู้มาเยือนทั้งสองที่มีท่าทางกระวนกระวายไม่น้อย ภายใต้แสงไฟที่ส่องสว่าง พอพวกเขาถอดหมวกออกก็พบว่าเป็นหวังชิ่งชุนและอู่ซานที่หายไปนานแล้วนั่นเอง เพียงแต่หากเทียบกับเมื่อก่อน ตอนนี้ทั้งคู่มีท่าทางเหนื่อยอ่อน มองแล้วเหมือนคนกำลังจนตรอกอย่างที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเปรียบเทียบกับผู้ที่กำลังเดินเข้ามา
ท่านผู้เฒ่ามาแล้ว
เสียงดังมาจากนอกประตูพร้อมกับเสียงผ้าม่านขยับ สองศิษย์อาจารย์พากันหันหน้าไปมอง
ผู้อาวุโส
พอเห็นผู้ที่เดินเข้ามา อู่ซานก็ตื่นเต้นจนน้ำตาคลอ รีบก้มหัวคำนับติดต่อกัน
ท่านยังจำข้าได้ไหมขอรับ
ผู้มาใหม่เป็นชายรูปร่างสูงใหญ่ที่มีลักษณะท่าทางดูหยิ่งยโส เขามองคนตรงหน้าแล้วกล่าวขึ้นมาอย่างเชื่องช้า
เจ้าเองหรือ ข้าจำได้อยู่แล้ว
พอได้ยินประโยคนี้ อู่ซานก็ดีใจจนควบคุมตัวเองไม่อยู่ อดไม่ได้ที่จะหันหน้ากลับไปมองอาจารย์
อาจารย์ เห็นไหมว่าข้าไม่ได้หลอกท่าน ท่านดูสิ ผู้อาวุโสจำพวกเราได้จริงๆ
เขาเอ่ยเสียงสะอื้น หวังชิ่งชุนมองผู้อาวุโสตรงหน้า ก่อนจะถลกแขนเสื้อและทรุดตัวลงไปคุกเข่า
ท่านผู้อาวุโส ได้โปรดช่วยข้าด้วย ข้าถูกพวกเฉียนจินถังใส่ความ จนอับจนหนทางแล้วขอรับ
เขาร้องบอกด้วยน้ำเสียงปวดร้าว อู่ซานเองก็คุกเข่าคำนับตามไปด้วย ท่านผู้เฒ่าปลายตามองพวกเขาด้วยท่าทางหยิ่งยโสสักพัก ก่อนจะค่อยๆยกมือขึ้นมาช้าๆ
ลุกขึ้นมาเถอะ ข้ารู้แล้ว
เขากล่าว
ในเมื่อพวกเจ้าอับจนหนทาง ถ้างั้นข้าจะให้หนทางหนึ่งแก่พวกเจ้า
หลังพูดประโยคนี้จบ เขาก็เรียกบ่าวรับใช้ชายคนหนึ่งเข้ามาสั่งการ
เจ้าถือหนังสือของข้าไปหาท่านผู้เฒ่าซ่งที่สำนักหมอหลวง ให้จัดการหางานให้สองคนนี้ทำ
หวังชิ่งชุนกับอู่ซานได้ยินก็เงยหน้าขึ้นอย่างไม่อยากเชื่อ หมายความว่าพวกเขาได้ทำงานในสำนักหมอหลวงหรือ
ไปเถอะ ถึงจะเข้าไปในฐานะผู้ช่วย แต่ก็ยังเป็นหนทางที่สามารถหาเลี้ยงชีพประทังชีวิตไปได้ แม้จะดูเหมือนพวกเจ้าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมอยู่บ้างก็เถอะ
ผู้อาวุโสกล่าวขึ้นมาอย่างไม่ใส่ใจ ไม่ได้รับความเป็นธรรม การไม่ได้รับความเป็นธรรมเช่นนี้ทำให้คนตกใจตายได้จริงๆนะ หวังชิ่งชุนเพิ่งมั่นใจว่าตัวเองได้ยินไม่ผิด ทันใดนั้นเขาก็ดีใจแทบบ้า จนเกือบจะควบคุมตัวเองไม่อยู่
ขอบคุณ ขอบคุณผู้อาวุโสเหลือเกิน
เขาได้แต่พูดประโยคนี้ซ้ำๆ พร้อมกับก้มหัวคำนับติดต่อกันไม่หยุด สวรรค์ ข้ากลายเป็นคนของสำนักหมอหลวงแล้ว สำนักหมอหลวง ที่สุดของคนเป็นหมอเชียวนะ คาดไม่ถึงว่าจะได้เข้าไปง่ายๆอย่างนี้ หากพูดอย่างนี้ล่ะก็ ใช่หรือไม่ว่าเขาควรต้องขอบคุณเชียนจินถัง รวมไปถึงฮูหยินน้อยคนนั้น ทันทีที่เดินออกจากบ้านสกุลต่ง หวังชิ่งชุนก็อดไม่ได้ที่จะเงยหน้าหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง ข้าจะตั้งใจขอบคุณเชียนจินถัง รวมทั้งฮูหยินน้อยอย่างสาสมแน่นอน หลังกินอาหารเช้าเสร็จ ฉีเย่ก็ถูกฉางอวิ๋นเฉิงลากไปถามสารทุกข์สุขดิบกับเซี่ยซื่ออย่างดื้อๆอีกครั้ง ข้าต้องพูดอย่างไรเจ้าถึงจะเข้าใจ ฉีเย่ขมวดคิ้วพร้อมกับกล่าวขึ้นมา
ไม่ใช่ว่าข้าถ่อมตัวแล้วโหฮูหยินก็จะชอบข้าได้ หากยังดันทุรังแบบนี้ กลับจะทำให้นางไม่สบายใจได้นะ
ฉางอวิ๋นเฉิงที่กำลังลากนางไปด้วยพอได้ยินคำพูดนี้คิ้วก็ขมวดแน่น
ท่านแม่
เขาหันหน้ามาบอกนาง ฉีเย่มองเขาอย่างงุนงง
แม้แต่คำว่าท่านแม่ เจ้าก็ไม่ยอมเรียกแล้ว จะให้ท่านแม่ชอบเจ้าได้อย่างไร
ฉางอวิ๋นเฉิงมองนางด้วยสีหน้ากลัดกลุ้ม ก่อนจะพูดต่อ
ไม่ใช่ว่าท่านแม่ไม่ชอบเจ้า แต่เป็นเพราะเจ้าไม่ชอบท่านแม่ต่างหาก
นั่นก็จริง แต่เป็นเพราะนางไม่จำเป็นต้องชอบคนที่ไม่ชอบตัวเองนี่นา
ค่ะ
ฉีเย่อ้าปากจะพูดอีก ฉางอวิ๋นเฉิงกลับเอ่ยขัดขึ้นมาก่อน
เย่เอ๋อ ท่านแม่อาจจะอารมณ์ร้อนไปสักหน่อย แต่จิตใจอ่อนโยนอย่างที่สุด
เขามองนางพร้อมกับกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง ทั้งยังกุมมือนางเอาไว้แน่น
ตอนที่ท่านแม่แท้ๆของข้าป่วยอยู่ ข้าได้ทำเรื่องดื้อรั้นและถูกท่านพ่อตี ข้าร้องไห้วิ่งไปชนกับนางบนทางเดิน ข้าดึงแขนของนางเอาไว้แล้วเรียกว่าท่านแม่ จากนั้นนางก็ไม่เคยปล่อยมือจากข้าอีกเลย สุดท้ายนางก็กลายมาเป็นมารดาของข้าจริงๆ ทั้งที่ตามจริงแล้วนางไม่ต้องการตำแหน่งนี้ แต่เป็นเพราะท่านยายที่พูดจาโน้มน้าวหลายต่อหลายครั้ง นางจึงยืนหยัดเพื่อปกป้องข้า
ฉางอวิ๋นเฉิงเล่าให้ฟังด้วยท่าทางหม่นหมอง ฉีเย่นิ่งฟังอย่างเงียบๆ เซี่ยซื่อยอมแต่งเข้ามาเพราะฉางอวิ๋นเฉิงงั้นหรอ ไม่ใช่ว่าอยากจะแต่งกับพี่เขยที่เป็นท่านโห เพื่อวงตระกูลเหมือนอย่างในละครที่นางเคยดูหรอกหรือ แต่เพียงเพื่อปกป้องลูกที่กำพร้าแม่คนนี้เอาไว้หรือ
เอาล่ะ ข้ารู้แล้ว
นางเงยหน้าขึ้นแล้วกล่าวอย่างเข้าใจพลางพยักหน้าน้อยๆ ฉางอวิ๋นเฉิงยิ้มแล้วบีบมือของนางหนึ่งครั้ง ตอนที่ทั้งสองเดินมาถึงเรือนหรงอัน ก็พบกับคุณหนูทั้งสามและคุณชายอีกสองคนที่มาเยี่ยมเยียนเซี่ยซื่อเข้าพอดี เป็นครั้งแรกที่ได้พบหน้ากันแบบครบถ้วน ดังนั้นหน้าประตูจึงคึกคักขึ้นมาทันที
เจ้าเตรียมสอบเป็นอย่างไรบ้าง
ฉีเย่ถามเรื่องการเตรียมความพร้อมของฉางอวิ๋นฉี่
ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ไม่เช่นนั้นจะคุ้มค่ากับอาหารสำหรับผู้เข้าสอบแข่งขันที่พี่สะใภ้ใหญ่ตั้งใจเตรียมให้เป็นพิเศษได้อย่างไร
ฉางอวิ๋นฉี่ตอบเสียงกลั้วหัวเราะ พอเห็นเขาพูดคุยกับตนด้วยสีหน้าและท่าทางปกติ ฉีเย่ก็ยิ้มอย่างพอใจ
พูดน่ะง่าย แต่หากผลสอบออกมาไม่ดี เจ้าต้องคืนของที่กินเข้าไปแล้วกลับมาให้ข้าด้วย
นางแกล้งทำเป็นดุ คำพูดแบบนี้ก็กล้าพูดออกมาได้ คุณหนูทั้งสามรีบปิดปากหัวเราะ ส่วนฉางอวิ๋นฉี่กับฉางอวิ๋นหลงต่างก็หัวเราะเสียงดังลั่น
พี่สะใภ้ใหญ่ ปีหน้าข้าก็ต้องสอบเหมือนกัน
ฉางอวิ๋นหลงเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วเอ่ยขึ้นบ้าง
ไม่มีปัญหา มอบให้พี่สะใภ้ใหญ่จัดการ แน่นอนว่าต้องเลี้ยงดูพวกเจ้าจนขาวผ่องอ้วนท้วนเข้าสนามสอบ <laughs>
ฉีเย่หัวเราะ คราวนี้ทุกคนพากันหัวเราะประสานเสียงกันเป็นแถว
ช่วงนี้เยี่ยนเอ๋อเชื่อฟังมาก เมื่อวานลองชั่งน้ำหนักดู นางหนักขึ้น4 จินแล้วนะ
ฉางชุนหลันบอก
จริงหรือ ดีเหลือเกิน รักษาไว้รักษาไว้ พยายามให้ได้อีก8 จินก่อนการผ่าตัด
ฉีเย่เอ่ยยิ้มยิ้ม
ใกล้แล้วหรือ
ฉางชุนหลันถามขึ้นมาอย่างเคร่งเครียด ฉีเย่พยักหน้าน้อยๆ คุณหนูสามจับมือของฉางชุนหลันเอาไว้ พลางยิ้มอย่างตื่นเต้น
พี่หญิงใหญ่ ในที่สุดความหวังก็มาถึงแล้ว
คุณหนูสามกล่าวขึ้นมาด้วยน้ำตาเอ่อคลอ คุณหนูรองทำตัวไม่ถูก สักพักก็เดินมาหาแล้วถามขึ้น
ได้ยินอิงหลันพูดว่า ฝีมือทำอาหารของพี่สะใภ้ดีมาก รอตอนที่มีเวลาว่างๆ ท่านช่วยสอนพวกเราทำอาหารที่ถนัดสักอย่างสองอย่างได้หรือไม่ ได้แน่นอน
ฉีเย่ตอบด้วยท่าทางสบายๆ ฉางซูหลันเห็นอีกฝ่ายรับปากอย่างง่ายดาย หนำซ้ำบนใบหน้าก็ไม่มีความรู้สึกตะขิดตะขวงใจแม้แต่น้อย ในที่สุด นางก็รู้สึกเหมือนได้ยกหินออกจากอก จึงเอ่ยต่อ
ลำบากพี่สะใภ้ใหญ่แล้ว ข้าไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนได้ ตอนนี้ข้าว่างอยู่ไม่มีอะไรทำ ถ้างั้นข้าก็ขอให้ผ้าเช็ดหน้าปักกับพี่สะใภ้ใหญ่แล้วกัน หวังว่าพี่สะใภ้ใหญ่คงไม่รังเกียจ
นางปลดผ้าเช็ดหน้าสีสันสวยงามผืนหนึ่งจากเอวแล้วยื่นให้
ขอบคุณมาก ข้ากำลังจะให้บ่าวรับใช้ช่วยทำให้สัก2-3ผืนพอดีเลย
นางยิ้มแล้วรับผ้ามายัดที่เอว ฉางอวิ๋นเฉิงมองพี่น้องชายหญิงล้อมรอบฉีเย่พลางพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ส่วนตัวเองถูกเมินเฉยอยู่ข้างๆ ใบหน้าของเขากลับไม่ได้มีความขุ่นเคืองเลยสักนิด กลับมีท่าทีอิ่มอกอิ่มใจออกมาให้เห็น เมื่อก่อนความสัมพันธ์ของพี่น้องในบ้าน ถึงภายนอกจะแสดงออกว่าสนิทสนมกลมเกลียวกัน แต่ความจริงภายในใจนั้นห่างเหิน ไม่เหมือนกับความต้องการเป็นเพื่อนกับสตรีผู้นี้ ที่ทุกคนแสดงออกมาด้วยความจริงใจ ช่างน่าประหลาดใจจริงๆ ถ้าเช่นนั้น นางก็คงจะเป็นเช่นนี้กับท่านแม่สินะ ขอเพียงนางสามารถดีต่อท่านแม่ได้สักเล็กน้อย ท่านแม่ก็สามารถเข้าใจนางได้มากขึ้นอีกหน่อย ฉางอวิ๋นเฉิงมั่นใจในความคิดของตัวเอง แน่นอนว่าเสียงดังเอะอะทางด้านนอกได้ลอยเข้ามาในหูของเซี่ยซื่อที่อยู่ในเรือนแล้ว นางวางลูกประคำลง มองผ่านหน้าต่างที่เปิดไว้ครึ่งหนึ่ง แล้วอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจอย่างอึดอัด ความเคารพและความระมัดระวังตัวเมื่ออยู่ต่อหน้านางเหมือนในอดีตที่ผ่านมา บรรดาลูกชายลูกสาวที่ปฏิบัติตัวเพื่อเอาใจนางมาโดยตลอด ในเวลานี้ทำอะไรกันอยู่ พวกเขาล้อมรอบสตรีผู้นั้น ทั้งพูดคุย ทั้งหัวเราะ บนสีหน้าแต่ละคนแฝงแววประจบประแจงผู้หญิงคนนั้นอย่างไม่มีปิดบัง เอาใจนางนั่นหรือ พวกเขาคิดว่าข้าตายไปแล้วหรือไง ทำแบบนี้เท่ากับหยามหน้าข้าชัดๆ ให้พวกเขาไสหัวไปให้หมด เซี่ยซื่อปาลูกประคำลงพื้นด้วยท่าทางโกรธจัด ลูกประคำขาดกระเด็น กลิ้งกระจัดกระจายอยู่บนพื้น บ่าวรับใช้หญิงที่อยู่ในห้องไม่เข้าใจว่าทำไมอยู่ๆโหฮูหยินก็โมโห แต่ละคนตกใจจนรีบคุกเข่าลง อาหลวนมีปฏิกิริยาตอบสนองเป็นคนแรก นางรีบพุ่งตัวออกไปนอกประตูพลางโบกไม้โบกมือ บรรดาคุณหนูคุณชายโอบล้อมฉีเย่แล้วพากันเดินมา พอเห็นท่าทางของอาหลวนก็มองอย่างไม่เข้าใจ พี่หลวนเป็นอะไรหรือ คุณหนูรองฉางซูหลันถาม อาหลวนส่งยิ้มอย่างลำบากใจมาให้
เสี่ยวโหเย ฮูหยินน้อย คุณหนูและคุณชายทั้งหลาย อย่างไรวันนี้เชิญกลับก่อนเถิดเจ้าค่ะ
นางกล่าวขึ้นมาเบาๆ ทุกคนได้ยินสิ่งที่นางพูดก็ถึงกับประหลาดใจ ต่างคนต่างหันมองหน้ากัน
ท่านแม่เป็นอะไรหรือ
ฉางอวิ๋นเฉิงถามอย่างสงสัย เวลานี้ไม่ใช่เวลาพักผ่อนสักหน่อย สวดมนต์ก็ไม่น่าใช่ หรือว่าไม่สบาย พอคิดแบบนี้ เขาก็ยิ่งอยากจะเข้าไป ฉางอวิ๋นเฉิงก้าวเท้าต่อทันที
เสี่ยวโหเย
อาหลวนรีบขวางเขาไว้ พร้อมกับส่งสายตาเป็นนัยให้
ท่านอย่าเข้าไปเลยเจ้าค่ะ
ผ้าม่านประตูเปิดออกอีกครั้ง คราวนี้เป็นบ่าวรับใช้คนหนึ่งเดินออกมา
คุณหนูคุณชายทั้งหลาย กลับไปก่อนเถอะเจ้าค่ะ เหลือแค่เสี่ยวโหเย่กับฮูหยินน้อยไว้ก็พอ
นางรายงานตามคำสั่ง ในเมื่ออีกฝ่ายบอกมาเช่นนี้ บรรดาคุณหนูและคุณชายจึงพูดทักทายท่านแม่อยู่ข้างนอก จากนั้นก็แสดงความเคารพแล้วถอยออกไป ฉางอวิ๋นฉี่มองฉีเย่อย่างเป็นห่วง กำลังจะพูดบางอย่าง ทว่าฉางอวิ๋นหลงกลับยื่นมือมาดึงแขนเสื้อเขาไว้
มีพี่ชายใหญ่อยู่ เจ้าไม่จำเป็นต้องห่วง
เขากล่าวขึ้นมาเบาๆ ฉางอวิ๋นฉี่เพียงยิ้มน้อยๆ เหลือบมองนางอีกแวบหนึ่งแล้วเดินจากไป
หรือว่าท่านแม่
ฉางอวิ๋นเฉิงพูดยังไม่จบ ก็รีบร้อนเข้าไปในห้อง ฉีเย่ยืนอยู่ที่เดิมด้วยท่าทางลังเล ลางสังหรณ์บอกนางว่า อาจจะมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น ยามนั้นเซี่ยซื่อนั่งอยู่บนเตียง ไม่มองฉางอวิ๋นเฉิงที่เข้ามาอย่างรีบร้อนเลยสักนิด
ท่านแม่
ฉางอวิ๋นเฉิงส่งเสียงเรียก เซี่ยซื่อยกมือขึ้นขัดจังหวะเขา
เอาอันนี้ไป ให้ฮูหยินน้อยไปคุกเข่าที่เรือน
นางสั่งบ่าวรับใช้ พร้อมกับชี้นิ้วไปที่เบาะรองผ้าไหมที่อยู่ข้างๆ โดยไม่พูดกับบุตรชายสักคำ พอฉางอวิ๋นเฉิงได้ยินก็นิ่งอึ้งไปในทันใด ก็จบกันไปแล้วนะคะ หากคุณผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ รบกวนช่วยนัดกดไลค์ กดติดตาม หรือส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนัดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ